นายด่านร่างยักษ์ที่ใกล้ซบผีแดงอัลไทบายินดี สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้รักษาประตูว่าที่ คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ตอนหน้านี้ครับมีข่าวกับซิยงซูซูกิในด่านชาวญี่ปุ่นแต่ว่าก็ไปที่เซนทูดงแล้วนะครับในลีกของเบลเยียมนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ต้องการหานายด่านมือ2ครับเพราะว่าดีเฮนเดอร์สันเองเนี่ยก็ต้องการย้ายออกไปจากทีมเพราะว่าอยู่ยูไนเต็ดเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าจะเป็นสำรองของอันเดรโอนาน่าอย่างแน่นอนซึ่ง แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็มองว่าทอมฮีตันเองก็ไม่น่า work นะครับทำให้ตอนนี้ครับมีข่าวคราวว่าเตรียมปิดดีลกับอัลไทบายินดีในด่าน เจ้าของสูง 198 เซนติเมตรชาวตุรกีซึ่งเขาคนนี้อยู่กับสโมสรเฟเนบาเช่ในลีกของตุรกีนั่นเองครับย้อนกลับไปครับเมื่อวานการมีการรายงานจาก Sport Digital นะครับเป็นสื่อจากทางตุรกีครับก็รายงานว่าอัลไทคนนี้นะครับผมผ่านการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วโดยตรวจร่างกายกันที่ประเทศกรีซครับที่กรุงเอเธนนะครับแล้วก็เตรียมเดินทางไปที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อเซ็นร่วมทัพปีศาจแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยจะเป็นการจ่ายค่าฉีกสัญญาครับที่5ล้านยูโรนั่นเองนะครับผมเขาคนนี้อายุอานามถือว่าโอเคครับอายุ25ปีแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ของตุรกีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมไปถึงมีการรายงานจาก The Athletic UK จากทางอังกฤษเหมือนกันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็เช็คร่างกายของบายินดีคนนี้ไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าควรจะเซ็นหรือว่าไม่เซ็นนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวคราวว่าต้องการหาผู้รักษาประตูใหม่และก่อนนี้ครับเฟเนบาเช่เนี่ยไปหาโดมินิกลิวาโควิชครับในด่านทีมชาติโครเอเชียที่ฟอร์มสุดปังในฟุตบอลโลกนะครับผมก็เหมือนก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะมาแทนที่ของบายินดีที่เฟเนบาเช่กันไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับมีการตรวจเรื่องเบื้องต้นไปแล้วเกี่ยวกับร่างกายของบายินดีครับว่าไหวไหมที่จะเป็นนายด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นจะย้ายออกไปจากทีมหรือเปล่าซึ่งล่าสุดครับมีข่าวกับคริสตัลพาเลสนะครับเพราะว่าทางคริสตัลพาเลสเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าบิสเต้เกวต้าครับไม่ด่านเนี่ยก็เหมือนกับต้องการย้ายทีมออกไปแล้วก็ไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับทำให้จะต้องมาล่าตัวดีนเฮนเดอร์สันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดีนเนี่ยหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับผมแล้วก็ได้รับอนุญาตและให้ย้ายออกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับผมหากแมนยูได้ประตูคนใหม่มาก็พร้อมปล่อยดีนไปนั่นเองครับฤดูกาลที่แล้วครับบายินดีคนนี้ครับลงสนามกับเฟเนบาเช่ไปเนี่ย40 นัด ทำผลงานได้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เขาคนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าผลงานก็พยายามไต่เต้าในระดับไม่เลยครับเป็น shot stopper นะครับในการเซฟถือว่าดีแต่ว่าเล่นบอลกับเท้าไม่ค่อยดีอันนี้ถือว่าน่าห่วงว่าเทนฮากจะชอบหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับว่าค่าตัวไม่ได้แพงครับ5ล้านยูโรเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าในด่านคนนี้จะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับส่วนสูงดีครับ 198 เซนติเมตรนะครับอายุอานามก็ยังไม่ได้เยอะก็น่าจะเป็นออปชันในการแข่งแย่งฝีมือแข่งแย่งมือหนึ่งกับทางฝั่งของอังเดรโอนาน่าอย่างแน่นอนครับคิดเห็นอย่างไรครับกับดีลผู้รักษาประตูคนนี้อย่างอัลชายบายินดีก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยและกันเกี่ยวกับดีลของผู้รักษาประตูใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปครับ